อันนี้เรามาที่หาดกินรีนะคะ จังหวัดชลบุรี อันนี้มาครั้งแรกนะคะ จะมาดูลานกางเต็นท์ ทางเข้ามาก็ประมาณ กิโลกว่าๆเข้าตรงรถถังนะคะ เห็นเขาปักหมุดที่ บ้านพักทหารไม่ใช่นะคะ มาที่ทางเข้าที่มีรถถังใหญ่ๆอยู่ ทางเข้านะคะ เนี่ยค่ะ ถึงแล้วค่ะ วันนี้วันที่ 4 พฤษภาคมนะคะ 2567มาเซอร์เวย์สำรวจนะคะลานกางเต็นท์ค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งทางซ้ายก่อนนะคะ อ๋อเนี่ยที่บอกมีร้านค้า ร้านอาหารตามสั่งด้วย ก็มีคนมาเที่ยว ค่อนข้างจะนั่นอยู่ ไม่เท่าไหร่กลางๆอยู่นะ อากาศร้อนมาเล่นน้ำกัน ไปสำรวจ ลานจอดรถเหรอ ไปข้างหน้าอีกนิดนึงก็ได้ ดูสิ แต่น้ำสวยเนาะ เขียวเลยอะ
เห็นไหม
เขียวแบบเขียวมรกตอะ
นี่กลางเต็นท์
แสดงว่าช่วงนี้น้ำโอเคสะอาดนะ มี1เต็นท์แล้วค่ะ กางเต็นท์ข้างหน้าอีก2เต็นท์ละ มีลมก็น่าจะโอเคได้อยู่
ไม่ได้ปลั๊กไฟอ่ะ ไม่ติดต่อใคร
เนี่ยปลั๊กไฟ เดี๋ยวเราลงไปสอบถามร้านค้าละ สำรวจก่อนเดี๋ยวค่อยวนรถกลับไปด้านหน้าอีกที
มีปลั๊กไฟ
ใช่เนี่ยเสาไฟฟ้าปลั๊กไฟอ๋อก็ไม่ไกลมากนี่ปลั๊กไฟ โอเค เดี๋ยวกลับรถไปสอบถามดีกว่า อันนี้ห้องน้ำที่หาดกินรีนะคะฝั่งซ้ายสุดเนี่ยเราก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะเราจะรีวิวให้ดูกันว่าเป็นยังไง มันก็จะ ไม่ค่อยสะอาดนิดนึง <laughs> ไม่มีถังน้ำ
ก็ทำใหม่เลยแล้วแหละ
ถังน้ำไม่มี เป็นโถนั่งลาดโถชักโครกไม่มีถังน้ำค่ะ
ฮะ
มันก็จะเก่านิดนึง อันนี้อะไรห้อง อ๋อ ก็ประมาณนี้ค่ะ น้ำไหลแล้วลองเช็คน้ำ
โอ้ยน้ำแรงอยู่
ประมาณนี้นะคะหาดกินรี โซนฝั่งซ้ายห้องน้ำ จะลมแรงมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะ เมื่อกี้ดูห้องน้ำแล้วเนาะ ฝั่งซ้ายนะคะทางเข้ามาตรงมาแล้วเลี้ยวซ้ายสุดมานี่ก็ห้องน้ำเมื่อกี้ อันนี้เราจะตรงไปนะคะเป็นดูฝั่งขวากัน แต่ปากทางเข้ามานะคะ เราเลี้ยวขวาเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นจะเป็นยังไงมีห้องน้ำไหม
อืม
แต่ปลั๊กไฟนี่ก็มีทุกเสาไฟฟ้าเนาะเกือบทุกเสาไฟฟ้าอยู่นะ ถือว่าไม่ร้อนนะคะมีแดดตอนนี้ก็ประมาณจะบ่าย 2 โมงเนาะของที่ 4ใช่ไม่ข้างนอกไงลมมันมีลมด้วยไง
อยู่ในรถไม่ร้อนข้างนอกอะร้อน เออถ้าในร่มอะมันไม่ร้อน
ใช่ มันมีลมไงข้างนอกมันเมื่อกี้เราลงไปแล้วไงมันก็มีลมอยู่ลมทะเลถึงจะมีแดดนะคะแต่ก็ยัง ถือว่าไม่ร้อน
ตรงนี้ ห้องน้ำ
นี่มีร้านกาแฟขายอาหารตามสั่ง ตรงไปนู่นตรงไปสุดนู่นเลย ห้องน้ำใกล้ๆนี่ไง แต่ตรงนี้มัน
เสียค่าบริการเนี่ย
อาจจะเป็นไปได้ไม่แน่ใจ
ที่มันสร้างใหม่ใหม่
ค่ะตรงไปนู่นเนี่ยตรงนู้น ตรงนู้นเดี๋ยวขี่ไปดูก่อน ถ่ายวิวทะเล อำเภอสัตหีบนะคะ เพราะปีที่แล้วเรามาเรานอนหาดEOD เนาะเราไม่ได้แวะเข้ามาในหาดกินรี รอบนี้เข้ามาดู
ห้องน้ำ
เสาไฟฟ้าก็จะมีปลั๊กเหมือนกันเนาะ
ก็มีปลั๊กแต่ห้องน้ำ
ปลั๊กจุดใช่แต่ยาวเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราต้องสำรวจต้องดูระดับพื้นด้วยจอดรถนอน
ห้องน้ำ
ก็มีคนมาอยู่นะ วางหลุม มานั่งแบบ นั่งทานข้าว เอาห้องน้ำก็อยู่โซนนี้เนาะ อันนี้สุดหรือยังไง ไปตรงนู้นไปตรงนู้นอีกกันเลยก็ได้แล้วกลับมา
ไม่ดูห้องน้ำ
ตรงไปอีก
อันนี้ไงทาง
อันนี้จุดห้องน้ำนะคะฝั่ง ขวาจุดที่2ก็ใช้ได้ในห้องเดียวนะคะตอนนี้ณวันที่เรามานี่นะ4 พฤษภาคม ที่ล้างจาน สรุปว่าเรามาดูที่หาด EOD นะคะ หาดกินรีไม่ได้พักนะคะ เพราะว่า หาจุดลานกางเต็นท์ ไม่สะดวกเท่าไหร่ เราเป็นรถบ้านนอนหลังคารถนะคะ เราก็เลยมาดูหาด EOD ค่ะกำลังเข้า ทางเข้านะคะ เข้าหาด EOD รถเพียบเลยโอ้ รถเต็มเลย
มอไซค์
แก๊งมอไซค์ โอ้ เพียบเลย
ตกลง
20 คันได้ไหม โอ้ มาเที่ยวเฉยๆแล้วมาเหมาลานกลางเต็นท์หรือเปล่า <laughs> เยอะมากเลย
ข้าว
เดี๋ยวเราสักโอ้คนค่อนข้างจะเยอะมากเลยอ่ะ
บ้านพักอะไรก็มี
เต็มเลย วันนี้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคนนะ มากางเต็นท์กันเพียบเลยค่ะ ที่4 พฤษภาคม เพราะว่าปีที่แล้วเราก็มาพักอยู่ที่นี่นะ
ห้องน้ำ กลางแดด
เดี๋ยวเราลงไปสำรวจดูก่อนเต็มเลยอ่ะ
เต็มเลย
โอเคเดี๋ยวเราลงมาดีกว่า เมื่อคืนเรานอนที่นี่กันนะคะที่หาด EOD เมื่อวานไม่ได้ถ่ายแล้วค่ะเมื่อคืนนี้ คนมาลานกางเต็นท์เยอะมาก นี่จะเต็มไปหมดเลยเมื่อคืนนี้ ยาวสุดถึงนู่นเลยค่ะ วันนี้วันที่5 พฤษภาคมนะคะ เราก็กางเต็นท์อยู่โซนด้านหลังเพราะว่าเมื่อวานนี้ โซนด้านหน้าเต็มไปหมดเลยค่ะ ลมแรงมากเลย อากาศไม่ร้อนนะคะเพราะว่ามันมีลม ถึงจะมีแดดแล้วก็อากาศดีอยู่ แถวนี้จะบริเวณนี้เต็มไปหมดเลยเมื่อคืนนี้ ตอนนี้เขามีของขายด้วยนะคะ มีน้ำแข็งมี เครื่องดื่มอาหารพวกปิ้งย่าง นี่ค่ะโซนอาหาร ห้องน้ำ นี่ค่ะ ร้านอาหารก็อยู่ตรงโน้นนะคะ ตรงรถกระบะสีขาว นี่เขาคิดเต็นท์ละ เหมาจ่ายนะคะ เต็นท์ละ300 บาทค่ะ ต่อหลังต่อคืนนะคะ ก็รวมน้ำไฟเรียบร้อย ถ้าใช้แอร์ก็ ใช้แอร์ก็จะเพิ่มราคาค่ะ แต่ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะก็จะมีโซนศูนย์ขายนะคะ อาหารเครื่องดื่มมีหมดค่ะ ถ้าใครไม่ได้เตรียมเสบียงมาก็มาทานที่นี่ได้เลย บรรยากาศดีมาก ครัวยายซินก็ทานกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้มมาม่าค่ะวันนี้ เช้านี้ <laughs> ต้มมาม่าใส่ผักใส่หมูใส่ไข่ ลมแรงค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภานะคะ ถือว่าไม่ร้อนเพราะว่ามันมีลมนะคะ เนี่ยเต็มเลยค่ะ เต็นท์ คน เมื่อคืนเยอะมาก เขาทยอยกลับกันหมดแล้วค่ะเนี่ย ก็เหลือบางส่วนค่ะ ยังนอนต่อ
อันนี้ห่อหนึ่งอ่ะ ฮะ
ใช่หนึ่งห่อ
อ๋อห่อหนึ่งถ้วยเบ้อเร่อเลย หมูแดดยายชิน
คือแบบหมูแดดเดียวไม่ได้แห้งมากไงฉ่ำๆเนื้อนุ่มๆฉ่ำๆถ้าแห้งมากมันก็จะไม่อร่อยเท่าไหร่มันก็จะแข็งทอดออกมามันก็จะแข็ง
อืม
อันนี้จะ ตากแบบนุ่มๆหน่อย หมูแดดเดียว
หมูแดดยายชินนะครับอร่อยมาก
ตากแดด หมูแดดเดียว ติดมัน
ตอนนี้ ยามเย็นบ่า 3ลมตลอดทั้งวันเลย อืม
นี่ตำถั่ว
เห็นขมเอา
ตำถั่ว
ตำถั่วนะครับ
แต่ไม่ได้ตำนะคะ ส้มตำ ถั่ว
หนอตำถั่ว ใส่ถุงทุบเอาครับไม่มีครก
ค่ะทุบๆเอา ถั่วฝักยาวทุบๆ
อืม อืมแซ่บ อืม โอเคเลย
จะถ่ายรูปนิ่งเหรอ
บ่าย 3:19นะ อืม เย็นมาลมก็เริ่มเย็นแล้ว ครับ ข้าวเที่ยงครับ
ครัวอะไรคะ
ครัวยายซินนะครับ
ข้าวเที่ยงกับครัวอะไรคะ ครัวยายซิน
ใส่แว่นนี่
แสบตา
ดูเท่า นี่ครับ ตำถั่วทุบนะครับ กับหมูแดดนะครับ หมูแดดยายซิน ห่อละ100ทอดมาจานเบ้อเร่อเลย
อร่อยค่ะฉ่ำๆค่ะ
อืม
หมูติดมัน หมูติดมัน
เอาแว่นออก
ท้องผม ลมแรงมาก
เนี่ย ใส่มันดูเท่าขนาด
เขาใส่กันแดดไม่ได้ใส่ให้สวย
<laughs>
เขาใส่กันแสงแดด
เออ
ตาแพ้แสง
เออใส่ไปเถอะ
ไม่ใช่ใส่ให้สวย ค่ะตอนนี้เวลา 4 โมงเย็นนะคะ ข้าว นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยอ่ะช่วงเย็นนี้ ก็จะมีเล่นน้ำกันด้วยนะคะเด็กเพียบเลย นี่วันที่ 5นะคะเรานอนอีกสักคืน 2 คืนนะคะบรรยากาศดีมาก คนค่อนข้างจะมาเยอะเหมือนกันนะคะ เต็มเลยช่วงเย็นนักท่องเที่ยวแล้วก็มาพักด้วย ส่วนว่าเย็นนี้เราจะนอนที่นี่อีก นะคะย้ายมานอนช่วงด้านหน้าของ ติดหาดทะเลนะคะ ที่แรกนอนข้างหลัง ดูเฮียกินแล้วก็นอนอีกแล้วค่ะ Best Day อากาศลมแรงมากนะคะเผื่อเราจะนอนข้างล่างนี้คืนนี้ ไม่ต้องใช้พัดลมเลย เนี่ยเต็นท์ของเรา ย้ายจากโซนทางนู้นมาค่ะ ที่รถสีดำค่ะ เพราะว่ามันแดดส่องนะคะเราก็เลยย้ายมานอนตรงนี้กัน เพราะว่าเมื่อเช้าเพื่อนบ้านเขาออกไปแล้วนะคะตรงนี้ เราก็เลย มาเสียบต่อเลยนอนตรงนี้กัน คนเข้ามาเรื่อยๆนะคะเย็นนี้ก็ เต็มเลยค่ะ ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะคะ ตลอดสายแนวเลย สุดทางริมหาดเลยค่ะ ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะคะวันนี้ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นะคะตะเลิศน่าจะเยอะนะคะเห็นที่ในพื้นที่เขาบอก ส่วนร้านอาหารนะคะเครื่องดื่มนะคะเขาจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะคะตะเลิศนะคะ เขาจะไม่เปิดวันธรรมดานะคะวันธรรมดา ก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ค่ะเงียบๆแต่ก็มีมาเรื่อยๆอยู่นะ ค่ะบรรยากาศช่วงเย็นนะคะของวันจันทร์วันที่6 พฤษภาคมวันนี้ ช่วงเย็นวันนี้ ร้านค้าเขาก็จะไม่ค่อยขายกันนะคะเมื่อตอนเย็นเพิ่งเก็บไปนะคะตอน 4 โมงกว่าๆนะคะ ถ้าวันธรรมดานี่คนจะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะแต่ก็เยอะอยู่นะคะช่วงนี้ คนมาเที่ยวนะคะแต่ไม่ได้กางเต็นท์นะคะ ก็มีมาเยอะอยู่นะ แล้วเขาอาจจะดูปริมาณ คนกางเต็นท์หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะก็เลยปิดร้านเร็ววันนี้ ปกติวันเสาร์อาทิตย์นะคะตะเลิศนะคะเขาจะขายเต็มวันนะคะ นี่ค่ะ เก็บบรรยากาศตอนเย็นตอนนี้ก็โล่งๆนะคะ ไม่ค่อยจะมีคนกางเต็นท์สักเท่าไหร่นะคะ เขาออกไปกันหลายเต็นท์เหมือนกัน สุดนู่นก็จะมีประมาณ 2-3 เต็นท์เลยไกลๆนู่น ไกลนู่นค่ะอุ๊ย กดผิด แน่ อากาศเต็นท์ยาย นอนคืนนี้คืนที่3แล้วค่ะ ชิลๆนอนตากลมทะเล สบายๆนะคะ นี่ค่ะ มาเรื่อยๆนะคะคนมาเล่นน้ำเยอะมาก มาเรื่อยๆค่ะกลางวันยิ่งเยอะนะคะแต่ช่วงเย็นนี่เริ่มจะ บางตาหน่อยนึง เขามานั่งทานข้าวกันนะคะพาครอบครัวพาเด็กมาเล่นน้ำ เต็นท์ใหญ่นี่ค่ะ สบายชิลๆค่ะเฮียเต็กยังไม่ย้ายนะคะ ขอพักนี่อีกคืนนึงนะคะ ดูพรุ่งนี้ก่อนว่าจะไปไหนต่อไหมหรือว่านอนนี่อีกคืนนึงนะคะ นี่เต็นท์ ด้านหลังก็จะมีเต็นท์หนึ่งนะคะ แล้วมาใหม่ค่ะ ด้านข้างฝั่งโน้น
เออ โยกเยกเอยน้ำท่วมเมฆ <laughs> เออ
ซื้อข้าวกล่อง
เอออยากกินกะเพราปลาหมึกครับ
ยาว
เลยมาซื้อข้าวกล่องกล่องหนึ่ง85 บาท กะเพราปลาหมึก
ร้าน นภานาวีเอาละ ร้านนภานาวีนะคะ ที่หาดEOD
อืมบ้านพัก คนมาพักกันเยอะเหมือนกันนะครับ เกือบเต็มครับ อืมหลายหลังเนี่ยมีว่างแค่ไม่กี่หลัง นอกนั้นเต็มหมด นู่นนะครับ เต็นท์เราสีส้มๆไกลๆ อืม นั่นมีคนอยู่หมดเลยนะเรียง หน้าหาด
หรือว่า เที่ยว
ตรงนี้มันก็เงียบสงบดี
สงบ ชิลๆนั่งกินข้าวกับครอบครัว เพื่อนฝูง ชิลๆ
มาเป็นกลุ่ม ได้เลยบ้านพัก
โอ้เมื่อกี้วันนี้วันที่อะไร7 พฤษภาคมค่ะ เช้านี้เจอพายุเข้านะคะ ที่หาด EOD เก็บเต็นท์ไม่ทันเลยเมื่อกี้ ลมแรงมาก ใช่ เราก็เลยได้ออกมาค่ะกำลั
ถ้าลมไม่แรงอาจจะอยู่ต่อ <laughs> ลมแรง
งจะย้ายที่
พัดเต็นท์กระโจงซะงอเลย
โอ้ สองเต็นท์นะเมื่อกี้เนาะอยู่ ไกลๆเราอยู่ พังหมดเลยอะ เก็บไม่ทันจริงๆเมื่อกี้ ก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> รีบออกมา <laughs> เนี่ยค่ะกำลังเดินทางต่อนะคะ แวะเที่ยวไปตามทางยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะตอนนี้หาแวะกินข้าวก่อนนี่ออกจากไอ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ใช่เนี่ยฝนกำลังจะตกเนี่ยค่ะ
พายุเข้า
เนี่ยเพิ่งออกจากหาดEOD ค่ะ กำลังมุ่งหน้าไปทาง
ทางระยอง
จังหวัดระยองนะคะไปทางนี้ค่ะแต่แวะทานข้าวก่อน
ขาย
ค่ะเรา
ผลไม้
ปัดน้ำฝนหน่อยนี่เราเข้ามาตรงหาด พลานะคะหรือพลา ไม่แน่ใจเรียกชื่ออะไร <laughs> หาดพลาหรือหาดพลา นี่ค่ะอ๋อเป็นตลาดของทะเล
ข้าวราดแกง
ขายของทะเลด้วย
ตามสั่ง
ทะเลสด
26 บาท
เดี๋ยววนมาก็ได้ ขี่วนไปก่อนแล้วกลับมา
วนไหนมันจะออกไปนู่น
อ๋อมาจอดตรงนี้นะโอเค หาแวะทานข้าวก่อน
ข้างหน้ามี
ด้านหน้า
นี่มีเพียบ ขายหมด
ทะเลสด ลงไปดู ฝนตก ออกจากหาดEOD มานะคะเลยแวะมาที่หาดพลา
นี่ไงขายของสด
ขึ้นใหม่ๆแถวนี้น่าจะโอเคน่าจะถูก
ตามสั่งเหรอวะ หรือมีเจ้า
เจ้าเดียวนะขายของทะเลมีปลาด้วย
หรือ หาซื้อมาดู
เดี๋ยวลงไปดู ท่าเรือตรงหาดพลานะคะ ขึ้นของทะเลตรงนี้กันค่ะ เนี่ยแหล่งขายอาหารทะเล ค่ะแวะระหว่างทางนะคะ ตลาด บ้านเพ จังหวัดระยองกันค่ะ เป็นของฝากนะ ของฝาก อาหารแห้งของทะเล นี่ค่ะของฝากของทะเลนะคะอาหารแห้งเพียบเลยขนม ตลาดบ้านเพ ร้อยเสา ค่ะของทะเลอาหารแห้งเพียบเลยค่ะ ใครผ่านมาทางนี้นะคะ ตลาดเทศบาลบ้านเพนี่ค่ะไปดูก่อน สำรวจดูก่อนค่ะ ตลาดบ้านเพจังหวัดระยองนะคะ ตลาด ร้อยเสา ท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะเลยแวะซื้อของกันค่ะ ค่ะ สรุปว่านะคะเราไม่ได้พักอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์นะคะไม่ได้ลานกางเต็นท์นะคะที่ ตรงข้ามกับสวนสนนะคะเพราะว่าพายุเข้านะคะลมแรงมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ อะไรนะต้นไม้โค่นล้มเต็มเลยค่ะสวนพฤกษศาสตร์อะเมื่อกี้เราแวะสอบถามแล้วนะคะตอนนี้เราก็พักอยู่ที่ ไหนเอ่ย บ้านดาวรีสอร์ทค่ะ อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะหาที่พักอย่างด่วนเลยเมื่อกี้กด นี่ค่ะ ห้องพักราคา500 บาท600 บาทนะคะไม่แพงค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือ เจ้าของใจดีมากเขาให้เราประกอบอาหารหน้าที่พักด้วยอ่ะ ดีมากๆเลยค่ะ คือใจดีมากๆเลย อนุญาตให้เราเนี่ยที่ล้างจานซิงค์ค่ะ ที่ล้างจาน นี่ค่ะแล้วก็เราก็แบบประกอบอาหารหน้าห้องพักนะคะ ใจดีมากๆเลยค่ะ สรุปว่า ตอนนี้ก็ <laughs> เดินสายแคมปิ้งไม่ได้นะคะหน้าฝนกางเต็นท์ไม่ได้ค่ะ เราต้องผ่าน ช่วงนี้ไปก่อนหน้าฝนจริงๆแพลนเราก็จะเดินทางแวะระหว่างทางเที่ยวไปตามทางเรื่อยนะคะก็คือ จะไปจันทร์ ระยองชลบุรีระยอง จันทร์ตราด ก็เลยไม่ได้ไปเลยทั้งอาทิตย์เนี่ยพายุเข้าค่ะ นี่ค่ะแนะนำเลยนะคะที่นี่ บ้านดาวรีสอร์ทค่ะสามารถติดต่อได้ตามเบอร์นะคะ ตามเบอร์ที่ป้ายเลย คืนละ500 บาท600 บาทนะคะ พรุ่งนี้ต้องเดินทางกลับ พี่มังกรพากลับบ้าน เอาไว้คลิปหน้าเราจะไปไหนกันต่อนะคะ ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ คลิปนี้น่าจะจบอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ น่าเสียดายจังเลยพายุเข้า